ราคาข้าวในประเทศลาวแพงขนาดนี้แล้วทำไมคนลาวถึงยังหลั่งไหลเข้ามาทำงานในประเทศไทยครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยราคาข้าวเท่าไหร่แพรวาราคาข้าวเปลือกซื้ออยู่กับที่เลยนาอยู่ตรงไหนท้องไร่ท้องนาอยู่ตรงไหนไปซื้ออยู่ตรงนั้นเลยจ้ะโลละห้าหมื่น อุ้ยโลละแต่ทำไมคนลาวถึงยังเข้ามาทำงานในประเทศไทยเหมือนเทน้ำเทท่าเรามาฟังกันเลยจ้ากาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและกระทั่งต่างประเทศจ้ามื้อนี้ก็กลับมาพบมาพบกับแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมนะจ๊ะเด้อทุกคนมื้อนี้แพรวาจะมาขอเว้าเรื่องการที่คนลาว เหตุใดในราคาข้าวแพงแล้วสูงขนาดนี้คนลาวถึงได้ยังหลั่งไหลเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องแพรว่าก็จะมาเว้าเนาะเพราะว่าจะมีคนถามมาหลายว่าเป็นหยังถึงบ่เฮ็ดอยู่ในประเทศเวียดนามเอ้ยคือบ่อ่าสอกหางานหาเวียกอยู่ในประเทศลาวหรือประเทศเวียดนามบ่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปเนาะทุกคนเฮาก็สิมาเว้ากันทุกคน อยากจะบอกเลยนะทุกคน ราคาข้าวในประเทศลาวตอนนี้ราคาข้าวเปลือกไม่ใช่ข้าวสารนะทุกคน แต่ว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มทำไมถึงไม่คุ้มล่ะทั้งที่แต่ก่อนราคาข้าวยังไม่ถึงขนาดนั้นเลยเพราะว่าน้ำมันแพงมากน้ำมันลิตรละหนึ่งร้อยบาทอ่ะ ลิตรละหนึ่งร้อยบาทยี่สิบสามพัน อ่ะสองอ่ะ สองเท่าไหร่นะทุกคนคือแบบ คือมันแพงมากอ่ะ คือแพงสุดๆอ่ะ น้ำมันแพงเวอร์ขนาดนี้น้ำมันลิตรละสองหมื่นห้าพันกีบคือลิตรละสองห้าพันกีบอะทุกคนคือมันแพงมากแล้วราคาข้าวแค่เท่าไหร่ โลละ ห้า พันกีบอะทุกคนคือมันไม่ไหวนะน้ำมันอะ โลอ่าลิตรละสองหมื่นห้าพันกีบแต่ข้าวอ่ะโลละ สองอ่าโลละห้าพันกีบอ่ะคือมันไม่ไหวแถมไหนเราจะเสียค่า จ้างคนอะไรต่างๆนานาและทีเนี้ยข้าวอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะได้เยอะเนาะบางคนก็อาศัยแค่ทำมา พอที่เราจะอ่าพอได้กินอ่ะทุกคนไม่ไม่ใช่ว่าพอจะได้ขายเนาะเพราะว่าทำไมถึงทำมาแค่นั้น เนื่องจากว่าประเทศลาวอ่ะเขาจะเน้นเรื่องการทำนาอาชีพหลักของคนลาวนะทุกคน แพรวาจะไม่ขอพูดถึงคนอื่นเลยแพรวาจะขอพูดคนในบ้านของแพรวาอาชีพหลักอาชีพจริงๆอ่ะคือทำแต่นามีแต่นาเท่านั้นไม่มีการแบบว่าปลูกพืชผักสวนครัวนะที่เขาบอกที่คลิปก่อนๆหน้านั้นที่แพรวาบอกว่าพริกแพงมากอ่ะพริกแห้งโลละ อ่ะแปดสิบพันกีบอะทุกคนคือโลละแปดหมื่นกีบอะทั้งที่ประเทศไทยอะโลละร้อยแต่ที่ประเทศลาวอะโลละ ไม่ใช่แปดหมื่นกีบสิโลละห้าร้อยประเทศลาวอะแต่ประเทศไทยอะโลละร้อยกว่าสองร้อยทุกคนอย่างมากก็ร้อยแปดสิบใช่ไหมบางคนก็คอมเมนต์ว่าเออทำไมไม่ปลูกเองล่ะจะปลูกเองได้ยังไงล่ะคะทุกคนคือมันปลูกได้แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีน้ำเพราะว่าเราอะต้องอาศัยแค่น้ำฝนถ้าหมดจากน้ำฝนแล้วเราก็คือไม่มีน้ำฝนเนี่ยไหนเราจะแบ่งกินด้วยเราจะแบ่งใช้ด้วยทุกคนคือเราอาศัยจากน้ำธรรมชาติอะถ้าไม่มีน้ำธรรมชาติอะบ้านแพรวาก็คือเราจะอยู่ไม่ได้เลยเพราะว่าบางคนบอกว่าเจาะน้ำบาดาลสิทำไมจะปึกขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะ ก็เจาะน้ำบาดาลสิทำไมปล่อยให้ตัวเองแบบว่าต้องซื้อของแพงฟุ่มเฟือยบางคนนะบางคอมเมนต์ก็ให้ความห่วงใยเนาะบางคอมเมนต์ก็ให้ความซ้ำเติมแต่แพรวาก็ไม่ได้ว่านะก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะทุกคนเนาะที่ได้อ่ะชี้นำแล้วก็ชี้แจงนะคะทุกคนให้เราได้รู้ว่าเออเราต้องพัฒนาด้านไหนที่ตกบกพร่องด้านไหนทุกคนแพรวาก็จะได้มาขอตอบคอมเมนต์นี้เนาะ ทั้งที่แบบ ดูของประเทศเรามันเหมือนจะมีราคาขึ้น ทำไมถึงดูจะมีราคาขึ้นอย่างเช่นไงข้าวอ่ะจากที่ไม่เคยได้โลละห้าพันกีบอ่ะปัจจุบันนี้โลละห้าพันกีบแต่ถามว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มทุกคนแต่ก็ยังดีที่ขึ้นให้เราเนาะมันไม่คุ้มเพราะว่าน้ำมันแพงค่าแรงก็แพงค่าแรงที่เราจ้างเขาอ่ะคือแพงมาก แต่ค่าแบบแต่มันบวกกับค่าครองชีพอ่ะที่เราได้มาคือมันก็มันก็ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มอยู่ดีอ่ะ ก็เลยบอกว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างอ่ะ พริกเกลือเป็นนัวปลาแดกอ่ะคือพริกอ่ะโลละห้าร้อยพริกแห้งจะปลูกเองไม่ได้เพราะว่าเราต้องอาศัยน้ำที่จากธรรมชาติบ้านแพรวาใช้น้ำบาดาลไม่ได้คือเจาะแล้วมันจะไม่ขึ้นมาเลยเพราะว่า มันจะอยู่ที่ริมอ่าเขาเรียกว่าอะไรหนองน้ำที่แบบเป็นห้วยน้ำใหญ่ๆคลองน้ำใหญ่ๆทุกคนพอเจาะลึกไปแล้วคือ เคยเจาะไปแล้วครั้งหนึ่งในราคาที่ หกล้านกีบทุกคนเจาะไปแล้วแต่ทีนี้มันไม่ได้เนาะถ้าเราจะเจาะในราคาแบบสามสี่หมื่นอันนี้เราไหวไหม มันได้น้ำทุกคนแต่ว่าเราก็ยังไม่มีงบพอแล้วเราจะเอาน้ำมาทำอะไรแค่พอได้ใช้อ่ะทั้งที่แบบว่า อ่าสี่สามสี่หมื่นอ่ะคือพ่อบอกว่าถ้าราคาห้าหมื่นอ่ะเราสามารถที่จะได้น้ำได้ใช้ในตลอดปีแพรวาก็บอกว่าโอ้โหห้าหมื่นเราต้องเก็บเงินทั้งปีเลยนะและทีเนี้ยปีหนึ่งอ่ะเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เยอะใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราแบบว่าพอกำกาทุกคนคือพงักพงักอย่างนี้แหละไม่คือมันทำอะไรไม่ได้เนาะได้แบบ เป็นก้อนมันเก็บไม่ได้แบบเป็นก้อนเป็นอะไรเป็นหน่วยเนาะทุกคนเราก็ต้องแบบใช้จ่ายถามว่าเราทำงานเราได้เงินไหมเราก็ต้องได้เงินแต่ว่าเราก็ต้องมีภาระอย่างอื่นที่เราต้องใช้ทุกคนก็เลยแบบว่าเออเรื่องปลูกพริกแบบกินเองเราก็อาศัยกินแค่พริกสด แต่ที่เนี้ยประเทศลาวเขาจะเป็นคนที่กินเผ็ดมากเลยนะกินเผ็ดมากอะทุกคนพริกแห้งอะเราก็ต้องซื้อแต่ว่าถามว่าเราอะก็ต้องซื้อแล้วเราก็ต้องใช้ในประหยัดแต่เราพูดถึงเราพูดถึงราคาที่มันแพงมากอะทุกคนมันแพงจริงๆราคาข้าวเท่านี้แต่ราคา อ่าของที่แบบเราต้องแบบ ซื้อกินอะมันแพงมากเพราะว่าคนลาวหลักๆอะส่วนมากจะทำนาแค่นั้นเองนอกจากการทำนาคือจะไม่มีอะไรตกแล้งแบบนี้นะ ตกหน้าแล้งแบบนี้คือไม่ต้องพูดถึงเลย ประเทศลาวอ่ะบ้านแพรวาคือไม่ต้องทำอะไรเลย ได้แต่ขับรถเว้นไปเว้นมาเตะฝุ่นทุกคนข้างทางข้างถนนและบอกว่าในช่วงหน้านี้นะประเทศลาวในอ่าในคนลาวที่ในอยู่หมู่บ้านของแพรวาบอกเลยว่าคนที่ไม่สบายเยอะทำไมถึงไม่สบายแล้วเพราะว่ามันมีฝุ่นละอองที่เยอะมากทำให้มันเข้าปอดเข้าไปอยู่ในปอดเข้าไปอยู่ในลำตัวทำให้เด็กเล็กทั้งผู้ใหญ่เป็นโรคไอเป็นโรคหอบเป็นโรคที่แบบภูมิแพ้เยอะทุกคน เพราะว่าแบบนี้มันหน้าแล้งเนาะและฝุ่นมันก็เยอะเพราะว่ามันไม่มีแบบว่าเทแบบยางมะตอยมันอยู่กับฝุ่นเวลาที่ลมพัดมาก็คือฝุ่นเต็มบ้านเลยอะนี่แหละค่ะทุกคนก็เลยแบบว่า เป็นเหตุผลที่ทำให้คนลาวนะอันนี้คือมุมมองความคิดของแพรวานะคนลาวอ่ะต้องเข้ามาทำงานในประเทศไทยที่เยอะมาก เยอะมากเลยทุกคนคือเข้าไม่ไม่หยุดไม่หย่อนเลย พี่แล้วก็น้องแล้วก็หลานบอกว่าต้องรีบเกี่ยวข้าวต้องเร่งมือเพราะว่าจะได้มาหาเงินที่ประเทศไทย เพราะว่าเขาบอกว่าคือหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จคือไม่มีอะไรทำและไม่มีอะไรทำไม่มีงานทำแล้วบางคนก็บอกว่ารอทำนาปังสินาปังอ่ะคือบ้านแพรวาจะเรียกว่านาแซงนะทุกคนคือเราต้องเอาน้ำจากบ่อน้ำอ่ะคือน้ำจากที่หนองน้ำใหญ่ๆทุกคนจาก หนองน้ำลำธารอ่ะขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาใส่ในนาคือเราต้องใช้แบบโปมหรือใช้ไดใช้เครื่องจักรที่ดูดน้ำขึ้นมาทุกคน มาทำนาและทีนี้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากเยอะมากเยอะจากการที่เราทำนาปีคือนาปีเราจะไม่เสียค่าน้ำเนาะค่าไฟใช่ไหมเราจะเสียแค่ค่าปุ๋ยอ่า ค่าน้ำมันอ่าค่าอ่า จ้างคนไถนาหรือว่าทำนาอะไรต่างๆนานาทุกคนคือเราจะเสียแค่นี้แต่ถ้าเราทำนา ปังอ่ะ เสียค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ยแล้วบวกกับการที่เราต้องเสีย ค่าอะไรก็ไม่รู้ที่เราทำนาเพราะว่าเราทำนาจากแบบไม่ใช่ธรรมชาติอะทุกคนคือคนทุกคนบอกว่ามันไม่ไหวอะคืออย่างนี้มันไม่คุ้มเลยมันไม่คุ้มเลยนะบอกเลยไม่คุ้มนี่แหละเป็นเหตุผลที่หลายครอบครัวต้องแบบว่า เข้ามาทำงานในประเทศไทยบอกเลยว่านะว่าประเทศลาวเนี่ยพื้นฐานของเขาเป็นคนขยันนะไม่ใช่เป็นคนขี้เกียจแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีอะไรทำเรื่องการเกษตรเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงเลยตกแล้งเนี่ยใบไม้เเหี่ยวแห้งหล่นเลย อ่าต้นไม้ผักอะไรนมเนยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยต้นผักต้นอะไรไม่ต้องพูดถึงคือไม่มีน้ำที่จะรด ไม่มีน้ำที่จะรดทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำบาดาลเราไม่ได้ใช้น้ำประปาเราไม่ได้ใช้น้ำจากก๊อกคือเราเอาใส่อาศัยน้ำจาก จากหนองบ่อน้ำที่แบบใหญ่ๆอ่ะแล้วทีนี้ถ้าเราจะไปเอามาใช้อ่ะทุกคน เราก็ต้องไปหาบมาไกลมากเลยต้องไปหาบใส่อ่าใส่กระคุอ่ะหาบมาแล้วก็ใส่บ่าแล้วก็มาเทใส่อ่างหรือว่าใส่กระพุยทุกคน และทีนี้เราก็ต้องแบ่งไว้ใช้แบ่งไว้กินด้วยแล้วเราจะกินนะถ้าเราจะกินเลยก็ไม่ได้เราต้องต้มด้วยต้มอ่ะคือเราก็จะใช้ไฟฟ้าก็ไม่ได้ใช่ไหมที่บ้านอ่ะคือจะไม่ใช้ไฟฟ้าแหละคือเขาจะใช้แบบ ฟืนแล้วก็แบบว่าฟืนนี่แหละหลักๆคือฟืนนะทุกคน แล้วเขาก็ต้องมาต้มน้ำทุกคนก็คือต้องกินอาศัยจากกินน้ำต้มอ่ะคือเราต้องกินแบบว่าคือแพรวาบอกเลยนะแพรวากลับบ้านนะแพรวารู้สึกว่าทรหดมากเลยร่างกายของเราไม่กระปี้กระเป๋าเพราะว่าเรากินน้ำน้อยไงเพราะว่าน้ำสะอาดที่เราอยากจะกินมันไม่มีอย่างเช่นแพรวาบอกเนาะว่าแพรวาไปเดินห้างอ่ะ ห้างสรรพสินค้าในไทยพ่อเราถามพ่อกับแม่ว่าพ่อแม่อยากจะเอาอะไรพ่อแม่บอกว่าขอน้ำสะอาดได้ไหมลูกฝากน้ำสะอาดไหมกินหน่อยได้ไหมคือเขาแกพูดแบบนี้เราสะเทือนใจแบบโอ้โหขนาดนั้นเลยหนอขนาดนั้นเลยหนออะไรประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คือความคิดนะว่าในขณะที่อ่าของบางอย่างในประเทศไทยดูจะมีราคาแต่ทำไมถึง คนเรายังทะลักเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพวาว่านะทุกคนรวมๆแล้วเหตุผลนี้คือชัดเจนเงินมันเฟ้อมากเงินเฟ้อแบบไม่หยุดไม่หย่อนเฟ้อต่อเนื่องเฟ้อแล้วเฟ้ออีกข้าวของเครื่องใช้มันแพงแพงแพงจนคน ไม่รับแลกเงินน่ะ คือเขาบอกว่าเออเก็บเงินบาทไว้เถอะไม่มีเงินกีบที่จะแลกให้หรอกเพราะว่ามองอีกมุมนึงอ่ะคือเขาไม่มีสามไม่มีความสามารถที่จะแบบคนถือเงินกีบราคาอ่า ไปแลกกับเงินบาท หนึ่งพัน บาทได้ตั้งห้าหกแสนบาทห้าหกแสนกีบอ่ะ คือเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวอ่ะไม่ไหวไม่รับไม่แลกคือไม่แลกเลยทุกคนไม่แลกจริงๆเลยนะคือไม่แลกเลยพอเขาคิดว่าเออเวลาที่ลูกส่งเงินไปอ่ะถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่เอาไปแลกเลยเขาจะเก็บแต่เงินบาทแพรวาจะไม่ขอพูดถึงคนอื่นนะแพรวาจะขอพูดถึงแบบคนในครอบครัวของแพรวาคือเราบอกว่ามีงานบุญงานอะไรเราบอกแม่ว่าแม่เอาไหมเราจะฝากเงินไปให้ สองสามพัน บาทนี่ค่าแบบซื้อของกินเข้าบ้านซื้อขนมนมเนยที่แบบมีเทศกาลงานอะไรต่างๆนานาทุกคนคือแม่บอกว่าพ่อบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องฝากมาหรอกลูกเอ้ย พ่อแม่ไม่กล้าแลกหรอก เพราะว่าเงินมันแพงมากเลย เงินมันเฟ้อมาก มันเฟ้อหนักอะไรต่างๆนานาใช่ไหมทุกคน เราก็เลยแบบว่า เออ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้คนลาวถึงอยากเข้ามาทำงานในประเทศไทย หนึ่งในนั้นก็คือแพรวาในช่วงที่เงิน หนึ่งพัน บาทแลกได้ สี่แสนกีบ แพรวานะ จากที่เดินขาเป๋อะเดินไม่ได้ทุกคนแพรวายังต้องดิ้นรนขึ้นมาทำงานในประเทศไทยอีกเลย เพราะว่าแพรวาไปว่า โหหนึ่งพันบาทแลกได้ตั้งสี่แสนเลยเหรอ คือมันแพงมากมันเยอะมาก ไม่เป็นไร ฉันจะไปทำงานนะ ได้เดือนละห้าหกพันบาท ฉันก็จะเอาแล้ว เพราะว่าห้าหกพันบาทถ้าตีเป็นเงินกีบเรานะ ได้ตั้งหลายล้านเลย เราคิดแบบนี้นะทุกคน แต่โชคมันเข้าข้างไง แพรวามาทำงานบ้านเนาะแพรวาได้เดือนละหมื่นห้าคือแบบ โอ้โห เดือนละหมื่นห้านะทุกคนเดือนหนึ่งตั้งสี่ตั้งห้าห้าล้านกีบอะปัจจุบันนี้เดือนละหมื่นห้าตกเดือนหนึ่งอะเจ็ดล้านแปดล้านกีบทุกคน ใครจะไม่อยากมาทำงานในประเทศไทยล่ะคะทุกคน แล้วทำไมถึงไม่อยากให้เราอวยหรือว่าชื่นชมในประเทศไทย คนที่พูดแบบนี้นะทุกคนต้องคิดใหม่นะคะ เพบอกเพวาบอกเลยว่าต้องคิดใหม่นะคะ ทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาด้วยนะคะคำพูดคำจาไหนที่พูดไปแล้วไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ